โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ ชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย โอมไม่นากูงามคือดังพระเมรุ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับ พระที่ทุกท่านรอคอยนะครับ มาถึงแล้วนะ กับพระขุนแผนวัดแตกนะ ต้องใช้คำว่าเป็นขุนแผนวัดแตก เนื่องจากว่ารุ่นนี้เขาปลุกเสกถึง 5 วาระนะครับ แล้วก็ช่วงวาระที่ปลุกเสกตั้งแต่วาระที่ 1 ถึงวาระที่ 5 นะฮะ มีศิษยานุศิษย์นะมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก จนต้องขนานนามว่านี่คือพระขุนแผนวัดแตกนะ และเป็นพระขุนแผนที่กระแสแรงที่สุดของปี 2565 นะ กับพระขุนแผนพรายแม่ทิพย์เกสรนะ ของท่านพระอาจารย์ป๋องโกสโลนะ วัดสมานมิตรนะฮะ จังหวัดนครราชสีมานะครับ พระเกจิอาจารย์หนุ่มนะครับนะ และก็ได้ร่วมพิธีปลุกเสกเดียวกันนะ กับพระอาจารย์แจ้ อิทธิโชโตนะครับ แห่งวัดน้อมประชาสรรค์นะ พระเกจิอาจารย์หนุ่มแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ผู้โด่งดังในปัจจุบัน ผู้สืบสายพุทธาคมนะ สายบารมีครูแรงนะ จากหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะ รุ่นนี้นะครับ ทางวัดสมานมิตรจัดสร้างเองนะฮะ เขาการันตีนะครับ ตะกรุดทองคำนะ ในลังถึง 4 องค์นะ แล้วก็การันตีนะ ตะกรุดเงินแท้นะครับ ถึง 10 องค์นะ อันนี้น่าจะเป็นรายการแถมยกลัง เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมก่อนนะลูกค้านะ ตอนนี้นะครับ รายการลุ้นรุ่นนี้นะครับ น่าจะเหลือให้จับจองเป็นเจ้าของอยู่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ 40 ลุ้นสุดท้ายนะ ได้ลุ้นกันมันๆเลยนะ นี่ อันนี้คือรายการแถมยกลังนะฮะ ประมาณ 3 องค์นะฮะ เป็นรายการที่ 9 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะฮะ รายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9 นะ เดี๋ยวผมจะดูว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ นี่คือเนื้อก้นครกครับผมนะฮะ ด้านหลัง โอ้โห สวยงามมานี่คือนกสาลิกาคู่ครับตามตำนานเขาบอกว่านะนกสาลิกาเป็นนกที่อยู่ในป่าลึกนะครับนะมีจะงอยปากใหญ่สีทองนะครับเขาถึงเรียกว่าสาลิกาปากใหญ่ปากทองนะฮะนกสาลิกาเป็นนกที่นะฮะมีเสียงร้องที่ไพเราะนะและจะส่งเสียงร้องที่ไพเราะนะเมื่อถึงฤดูหาคู่ดังนั้นเราจะเห็นนกสาลิกาคู่ที่ทำออกมาเป็นวัตถุมงคลนะโดดเด่นในทางเมตตาค้าขายใครที่เป็นพ่อค้านะเอาไปท่านก็จะเสริมเรื่องการค้าขายการงานการเงินนะครับใครที่เป็นนักเจรจานะท่านจะเห็นว่านักร้องศิลปินดาราเนี่ยนิยมไปสักสาลิกาถ้าไม่ดีจริงนะถ้าไม่ดีจริงสาลิกาไม่มีใครเขาไปยอมเจ็บตัวสักแน่นอนนะจริงไหมฮะ อย่างแน่นอนนะฮะท่านสังเกตว่านะศิลปินหลายท่านเนี่ยนะจะมักจะมีรอยสักสาลิกาหรือบางท่านก็ไปลงคาถาณเมตตามหานกสาลิกามานะครับนะนี่คือนกสาลิกาคู่นะฮะผนวกกับพระขุนแผนนะยิ่งพุทธคุณนะยิ่งไม่ต้องสืบเลยในเรื่องเมตตาค้าขายเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับมาเต็มอย่างแน่นอนนะครับนี่คือรุ่นนะพระขุนแผนพรายแม่ทิพย์เกสรนะครับ องค์นี้เลข number 61นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะลูกค้านะ เป็นเนี่ยต่อโค้ดนะภาษาจีนด้านหลังเลยเห็นไหม สวยงามรุ่นนี้น่าเก็บนะครับพระอาจารย์ป๋องตอนนี้กำลังนะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากนะครับในเขตของจังหวัดนครราชสีมาและนี่คือพระขุนแผนรุ่นแรกของท่านพระอาจารย์ป๋องด้วยและปลุกเสกถึง5วาระนะครับอัดแน่นด้วยพุทธคุณท่านพระอาจารย์ป๋องนะท่านเป็นศิษย์เอกนะสืบสายพุทธาคมนะจากหลวงพ่อดีวัดหนองจอกหลวงพ่อดีวัดหนองจอกนะเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับนะและท่านพระอาจารย์ป๋องเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์หนุ่มนะที่ชอบนะศึกษาเรื่องนะ พระเวทพระคาถาต่างๆนะมีครูบาอาจารย์มากมายนะที่ท่านได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะฮะองค์นี้เนาะนะครับรายการแถมยกลังเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มาดูกันอีกองค์นะครับ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ องค์นี้เปิดขึ้นมานะโอ้โห เป็นเนื้อน้ำตาลนะครับ เนื้อน้ำตาลด้านหลังเป็นตะกรุดนะฮะ ฝังตะกรุดทองหรือเปล่าฮะ แต่รุ่นนี้มีตะกรุดทองคำตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองแดงไม่มีตะกรุดทองฟ้าบาทนะลูกค้าอันนี้เดี๋ยวผมไปดูรายการก่อนนะครับ ว่าเป็นทองคำหรือเปล่านะครับเลข38นะเลข number 38นะครับนี่นะฮะ ด้านหลังไม่แน่ใจว่าเป็นทองคำหรือเปล่าต้องไปดูใบรายการก่อนนะครับเพราะรุ่นนี้เขาไม่มีตะกรุดทองฟ้าบาทนะ มีตะกรุดทองแดงตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองคำนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะโอ้องค์นี้เป็น ลูกอมนะครับ เป็นลูกอมนะครับ องค์นี้เป็นลูกอมนะครับกล่องนี้นะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูก่อนนะครับ สวยงามครับรุ่นแรกด้วยนะเก็บได้อยู่แล้วนะนี่คือลูกอมครับผม ตอกโค้ดเป็น ดอกพิกุลทองนะฮะ โอ้ย ตะกรุดนี่เลข4ฮะลูกอมนี่เลข4ครับผมนี่ ชัดเจนนะเลข4นะโอ้สวยนะฮะนี่ ตอกโค้ดเป็นดอกพิกุลทองนะครับโอ้สวยงามนะฮะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับนะ ฮะอ่ะ องค์นี้นะครับน่าจะเป็น รายการอะไรเอ่ยรายการที่8น่าจะเป็นแจกทานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เป็นแจกทานไม่แจกทานเขาแจกสุนจองนะฮะ นะฮะ แจกทานหรือเปล่าโอ้โหเนื้ออะไรปัดทองด้วยนะฮะนี่ เลข number นะฮะ273นะครับเนี่ยเป็นเนื้อสีน้ำตาลปัดทองนะสวยๆเลยนะครับนี่ด้านหลังฝังตะกรุดทองแดงฮะสวยๆครับนะฮะ สวยๆครับเก็บได้อยู่แล้วครับนะ พระขุนแผนนะพรายแม่ทิพย์เกสรนะฮะหลังนกสาลิกาคู่นะฮะโอ้โห โดดเด่นนะฮะทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะค้าขายดีนะเสน่ห์เมตตามหานิยมหญิงชอบชายชมทั่วทั้งทารานะใครที่เป็นหนุ่มเป็นสาวนะยังไม่มีคู่ครองก็ดีนะครับใครที่ยังไม่มีคู่ครองนะยังไม่มีแฟนนะพูดกันตรงๆเลยนะท่านอยากมีแฟนท่านก็ต้องบูชาแล้วแหละนาทีนี้นะครับนะทั้งขุนแผนทั้งสาริกานะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะหญิงชอบชายชมอย่างแน่นอนนะส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วท่านก็ไม่ต้องเสียใจไปท่านสามารถใช้ได้นะท่านก็เอาไปใช้ในเรื่องนะทางด้านเจรจาค้าขายนะเจรจาเรื่องการงานเจรจาติดต่อธุรกิจนู่นนี่นั่นนะเพราะว่านกสาลิกานะก็เป็นเอกในทางเรื่องการพูดการจาการเจรจาอยู่แล้วนะครับนะโอเคนะผมขออนุญาตนะฮะทำการแกะกล่องคละเนื้อให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่คือรายการลุ้นนะครับท่านจะได้ลุ้นตะกรุดทองคำนะครับถึง4องค์นะครับแล้วก็ตะกรุดเงินนะอีก10องค์นะครับ เปิดขึ้นมาไม่มีใบรายการด้านในนะครับไม่มีใบรายการนะครับนะเดี๋ยว ไม่มีการทำตำหนินะลูกค้านะไม่มีการมัดยางตะกรุดโอเคนี่ ตะกรุดทองคำนะฮะ เขามัดยางมานะลูกค้านะนี่ แต่ไม่มีการทำตำหนิอย่างอื่นนะฮะนี่ขออนุญาตให้ดูก่อนนะครับ ไม่มีการทำตำหนินะนี่ลูกค้าเห็นไหมเอ่ยนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เห็นไหม ชัดเจนนะครับนะนี่ นะครับ ดูด้านหน้าอีกทีนะเพื่อความชัดเจนนะครับเพราะว่าผมชัดเจนกับลูกค้าทุกท่านนะนี่ฮะชัดเจนไหมเอ่ยนะครับนะ นี่นะครับนะ วางลงไปนะเช็คอีกทีนะครับนี่คือตะกรุดทองคำนะครับ4องค์นะครับนะชัดเจนนะครับโอเคนะครับผมขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับนะเพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหานะครับวัตถุมงคลนะรับรองว่าลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านนะมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะครับ ตะกรุดทองคำนะตะกรุดเงินกันทุกคนทุกท่านนะครับไม่มีเลือกที่รักนะครับไม่มีมักที่ชังนะเพราะว่าลูกค้าของผมนะฮะทุกคนทุกท่านนะครับคือผู้มีพระคุณนะของผมทุกคนทุกท่านนะครับนะดังนั้นแล้วนะทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเช่ามากเช่าน้อยท่านจะเช่าองค์เดียวเช่า2องค์หรือเช่า10องค์นะท่านก็มีสิทธิ์นะครับที่จะได้ลุ้นนะฮะตะกรุดทองคำนะตะกรุดเงินนะเท่ากันทุกองค์นะผมขออนุญาตนะไม่ทำการคละแรงนะครับขออนุญาตทำการคละเบาๆนะเนื่องจากเป็นพระผงนะเกรงว่านะจะได้รับความเสียหายกับองค์พระนะขออนุญาตทำการคละเบาๆเนาะนะครับทีนี้ให้ชัดเจนแล้วนะลูกค้านะชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับนะโอเคเอาเท่านี้พอนะลูกค้าเนาะเท่านี้พอนะเราไม่อยากคละแรงไม่อยากคละเยอะเนื่องจากเป็นพระผงเนาะเกรงว่าจะได้รับความเสียหายถึงองค์พระนะครับนะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมนะขออนุญาตนะไปแปะนะครับหมายเลข number นะครับ1 ถึง 100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number นะครับ1 ถึง 100เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่นะฮะเลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่นะฮะยังไม่ได้เลือกเบอร์นะฮะก็ผมจะขออนุญาตนะฮะหยิบส่งให้เลยนะครับเนื่องจากนะฮะวันนี้นะจะพยายามนะฮะรีบจัดส่งนะครับให้ครบทุกคนทุกท่านนะฮะเนื่องจากเรารอพระกันมาอย่างเนิ่นนานนะฮะเป็นระยะเวลา 3-4 วันแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะส่องความสวยให้ดูกันสักหน่อยเนาะนะฮะว่าองค์พระ สวยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวมีมาให้ดูกันนะครับ ก็มาเริ่มจากเป็นองค์ที่เป็น องค์แจกทานกันหน่อยนะฮะนี่คือ องค์แจกทานนะครับ รายการแจกทานนะฮะ ด้านหลังฝังตะกรุดทองแดงนะฮะนี่ สวยงามมากนะฮะนี่นกสาลิกาคู่ครับเสน่ห์เมตตามหานิยมนะฮะหญิงชอบชายชมทั่วทั้งทารานะฮะนี่ นะมีโค้ดผสมภาษาจีนด้วยนะนี่ สาลิกาคู่นะครับ ด้านบนก็เป็นดอกพิกุลทองนะฮะมีอักขระภาษาจีนด้วยนะครับ นะสวยงามนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นองค์พระพุทธนะฮะในซุ้มเรือนแก้วนะครับนั่งปางสมาธินะฮะ ด้านล่างซ้ายขวาก็เป็นพรายแม่ทิพย์เกสรนั่งพนมมือต่อหน้าองค์พระพุทธนะฮะ เนี่ยเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายดีนะมีนกสาลิกาด้วยนะเรียกเงินเรียกทองนะครับนี่นะฮะ เจรจาค้าขายเจรจาการงานติดต่อทุกอย่างราบรื่นนะนี่ สวยงามนะฮะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับองค์พระสวยงามนะเดี๋ยวเราดูเต็มๆกันหน่อยนะฮะนี่ สวยงามนะครับอ่ะ ให้ดูกันนะฮะรุ่นนี้เขาจะตอกเลข number นะ ด้านขอบนะตรงขอบนะฮะ นี่ฮะ ตอกโค้ดแจกครับ องค์นี้เลข number 273ตอกแจกครับนะฮะสวยๆนะองค์นี้นะ เหรียญพระนะแจกทานองค์นี้นะใครอยากได้เดี๋ยวผมเปิดให้แบ่งปันเบาๆไปนะเอาไป300 บาทครับตอกแจกองค์นี้ใครรับ แคปมานะฮะใครรับแคปเลยอ่ะโอเคนะผ่านไปเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับนะฮะเดี๋ยวไปดูองค์ถัดไปกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกอมนะครับเป็นลูกอมนะฮะ เป็นลูกอมพรายแม่ทิพย์เกสรนะครับ เลข4นะลูกค้านี่ ตอกยันพิกุลทองไว้ตรงนี้นะลูกอมนะครับนะฮะใครอยากได้ไหมเอ่ยนะมีใครอยากได้ก็เปิดให้นะแบ่งให้ลูกอมนะครับเอาไป200 บาทพอ นะครับอันนี้ก็เป็น รายการ แถมยกลังนะฮะเป็นรายการแถมยกลังนะ เนื้อสีน้ำตาลหอมมากฮะกลิ่นหอมมากนะมวลสาร108นะมวลสารเยอะจริงๆฮะรุ่นนี้ครับนี่ฮะ ดูเนื้อหามวลสารซะก่อนครับ โอ้โห ดูฮะ ชัดเจนครับมวลสารฮะจีวรนะ มวลสารว่านศักดิ์สิทธิ์นะจากพระเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทย และปลุกเสกใหญ่ถึง5วาระครับนะมั่นใจในเรื่องพุทธคุณได้เลย สวยงามนะครับชัดเจนนะอย่างแน่นอนนะลูกค้าเห็นไหม โอ้โหพิมพ์เนื้อหามวลสารนะฮะ ชัดเจนนะนี่ เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ ใครที่นะได้ไปผมก็ดีใจด้วยตอนนี้รายการลุ้นนะก็จะเหลืออยู่ประมาณ40ลุ้นสุดท้ายนะโดยประมาณนะครับ อันนี้รันเลข number นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะกล้องไม่โฟกัสเลข38นะครับนี่เลข38นะครับเขาต่อโค้ดอะไรเอ่ย เลข38นะฮะ ตอกเป็นโค้ดอะไรไม่ทราบนะลูกค้านะ มองไม่ออกเลยนะฮะนี่ดูเป็น เลข number 38นะฮะองค์นี้นะครับคาดว่านะฮะน่าจะเป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไปดูก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูใบรายการก่อนเดี๋ยวค่อยมา ดูกันอีกองค์สุดท้ายนะฮะ องค์นี้โอ้โห นี่เขาเรียกว่าเนื้อก้นคกครับนะฮะ ก้นคกสวยๆเลยลูกค้านะครับ เลข number เลข61ครับสวยๆเลยเนื้อก้นคก นี่อันนี้ตะกรุดทองคำหรือเปล่าเนี่ยนี่ผมว่าน่าจะเป็นตะกรุดทองคำนะ เพราะว่าในใบรายการเนี่ยเขาแจ้งมาว่ามีตะกรุดทองคำแถมยกลังมาด้วยองค์หนึ่งนะครับนี่ องค์นี้คาดว่าน่าจะเป็นทองคำนะฮะสวยมากนะนี่นะครับ สวยนะลูกค้าเนาะนี่เห็นไหม ชัดเจนฮะนกสาลิกาของเรานะฮะนี่ นะเป็นตะกรุดทองคำอย่างแน่นอนนะองค์นี้นะผมว่านะ เนื้อหามวลสารนะชัดเจนครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะทำการแกะรายการลุ้นเนื้อในลังให้ดูสักหนึ่งลุ้นแล้วกันขออนุญาตหยิบเบอร์90แล้วกันเอาหน้าจอเลยเนาะนะขออนุญาตแกะให้ชมนะครับหนึ่งลุ้นนะครับนะเรามาดูกันว่าองค์พระรายการลุ้นด้านในจะสวยขนาดไหนนะเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้เนื้ออะไรฝังตะกรุดแบบไหนเรามาลุ้นไปพร้อมกันครับ เรามาลุ้นพร้อมกันเลยเปิดขึ้นมาเป็นเนื้อสีม่วงครับโอ้โหรายการนี้นะลูกค้านะครับใบรายการเขาจะแปะไว้ตรงฝา 7.8 นี่นะฮะลูกค้านะใครเปิดได้เนื้ออะไรนะแล้วก็ดูใบรายการตรงนี้ 7.8 นี่คือหมายเลขใบรายการนะถ้าท่านเปิดปุ๊บท่านก็โทรมาหาผมบอกว่า 7.8 เนื้ออะไรนะครับท่านก็โทรมาหาผม นะฮะ นี่นะฮะเปิดขึ้นมานะฮะ โอ้โห เป็นตะกรุดอะไรครับเนี่ยทองคำหรือเปล่าครับ 7.8 เนาะเดี๋ยวผมไปดูใบรายการก่อนนะฮะ เป็นตะกรุดอะไรเอ่ยนะฮะ 7.8 นะครับ เลข 87 นะครับ เลข 87 ต่อโค้ดจอจานใช่ไหม ต่อโค้ดจอจานลูกค้า จอจานหรือเปล่า จอน่าจะเป็นจอจานดาวกระจายนะครับเลข 83 นะลูกค้านะ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมดูใบรายการแล้วผมแจ้งพิมพ์บอกนะโอ้โหรายละเอียดมวลสารนะแบงค์ทรงแบงค์เสกชัดเจนเลยฮะ เนื้อหามวลสารฮะชัดเจนฮะองค์สีม่วงครับ ว้าวนะฮะ โอ้เนื้อหาชัดเจนเลยครับนี่ โอ้หอมมากครับ มวลสารนะขุนแผนรุ่นแรกนะของพระอาจารย์ป๋องวัดสมานมิตรครับ เก็บได้อยู่แล้วฮะสร้างเพียง 9,900 องค์นะตะกรุดอะไรไม่ทราบเดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ นะใครเปิดได้รายการไหนก็อย่าลืมนะดูหมายเลขใบรายการให้ดีนะครับนี่คือหมายเลขใบรายการเขาจะแปะไว้ตรงกล่องอย่างนี้ 7.8 ท่านเห็นหมายเลขใบรายการปุ๊บท่านก็โทรมาถามผมได้เลยว่า เนื้ออะไรนะครับผมจะดูใบรายการให้เนาะเดี๋ยวเทียบดูให้นะฮะ สวยๆแบบนี้ลูกค้านะครับ อ่ะโอเคเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะไปแพ็คนะครับพัสดุนะจัดส่งให้ลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านแล้วนะครับนะเห็นถึงความสวยงามนะพุทธคุณนะครอบจักรวาลนะโดดเด่นทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับใครที่นะเป็นคนโสดก็ดีบูชาไปแล้วท่านก็จะมีเสน่ห์นะต่อเพศตรงข้ามนะหญิงชอบชายชมนะฮะก็จะมีแฟนกันไปนะครับส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วนะก็ไม่ต้อง เสียใจไปไม่ต้องกังวลนะ คุณสุภาพสตรี <laughs> ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าคุณสามีบูชาไปไม่ต้องห่วงนะ บางท่านอาจจะพูดคุยนะ เรื่องเจรจาค้าขายนะก็ดีนะ ได้ทุกอย่างนะ เรื่องการพูดการเจรจาทุกอย่างเป็นพ่อค้าก็ดีนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปแพ็คพัสดุจัดส่งให้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับพระขุนแผน พรายแม่ทิพย์เกสร พระอาจารย์ป๋อง โกสโล วัดสมานมิตร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ